ครับ ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ นี่เราก็ได้รอ ทีมงานรถดำนะครับ มาเทดิน ประมาณ20เที่ยวครับ ประมาณ20เที่ยว คันแรกก็มาแล้วครับ โครงการ อนาคตข้างหน้าครับตรงนี้ก็จะเปิดร้านอาหารนะครับ แล้วก็จะมีดนตรีโฟกซองบริการเล่นนะครับ เที่ยวแรกมาแล้วครับ เที่ยวแรกมาแล้ว โอเค นี่จะนำเป็นคันที่สองเหรอ คันที่สองครับเที่ยวที่สองมาแล้วครับตอนนี้ เที่ยวที่สองมาแล้ว เที่ยวที่สองมาแล้วครับ ไปจัดคะแนนไม่เอาจัดเราดิ อ๋อ ครับ อันนี้เที่ยวที่สองครับ
รถไถไม่มาสักทีไง ต้องเอาตัด
ต้องไปคือโทรตามโทรตริงรถไถ จะใส่ดีที่จะต้องโทรนัดเนี่ยใช่ ตริงมาเกิด ต้องใจนังเกิด นะครับ คันที่สองมาแล้วครับคันที่สาม คันที่สามไป ได้เราแต่มานี่แหละ
เดี๋ยวพี่ไปยกโอ่งออก
ได้
ต้องให้รถไถเข้าทางนู้น ตอนนี้โจ้ขนาดนั้น
นี่เลยนี่มาห้อยเลย นี่ โต๊ะขนม โต๊ะบ้านเหรอ ฮะ ทำไมรถไถไปฝั่งโน้นล่ะ ไปเข้าฝั่งโน้นนะ โอ้ รถไถมาก่อนแล้วยังไม่ได้เคลียร์องเลย จะไม่ตระเวนโตรย ฮะให้มาทางไหน
นี่โจตระดัน
เราต้องไปตามรถไถก่อนครับ นี่จูงมาเตะเลย เข้ามาตรงนี้เลย ให้ดันเดี๋ยวจะเคลียร์โอ่งออกก่อน แล้วแต่นั่นแหละจะเข้ามาฝั่งนั้นก็ได้ ใช่ใช่ใช่ จะลงโอ่งไม่ต้องเคลียร์ออกฮะ อันนี้20ใช่ไหม
เอออันนี้20ในกัน
ตอนนี้ผมมาเป็นนายหน้าอยู่ครับ